มื้อนี้มาเลาะตลาด เคหะครับ มากับพาคิน กับแม่กับพ่อคือเก่าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มื้อนี้เราสิได้หยังกิน แต่แม่กับพ่อก็น่าจะได้ ผักหญ้าคือเก่าเพิ่นล่ะ เห็ดของเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะ นี่เด้เห็ดแม่ แม่ เห็ดกระดานเนี่ย เห็ดเนี่ย เห็ดปลา เห็ด ซื้อบ่ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก็ได้ ย่างไปเบิ่งหลายๆก็ได้ มีหลาย พู้นเห็ดที่อึดที่อยากบ่ เนี่ยเห็ดเนี่ย เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งครับ เห็ดหลายครับ อาหารอีสาน อัดคลิปเดินหน้าไปแล้ว
เป็ด เป็ด
เจ้าของย่างไปกับแม่ก็ได้
เอาเขาไปซอยสุดท้ายพุ่นเลย
อ่ะ ครับ เป็ด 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 หนึ่ง เป็ดจักตัว เป็ดทั้งนกทั้งไก่ครับ ไก่บ้านแท้ เป็ดเทศ
เลือกเลยครับ
ไอ้ สั่งเอาตัวนี้นะครับ
แป๊บหนึ่ง เปิดตะกร้าเนาะ เปิดตะกร้าลูก เปิดตะกร้า 220พี่
120ใช่ไหม
250จ้า
เอาเลือดพอ
เอาอยู่เอาอยู่ครับ
เออก็บอกเลือดตรงนี้นะเขาใส่เลือดลืมบอกนะครับ210 บาท
อยากเป็นข้างในก็ได้พี่แดง ข้างในเลยในตะกร้าเลยในกล่องเลย มีเปล่าเปล่าถอดพัดลมออกอันนึงก็ได้นะ
220
อ๋อ
พัดลมออกอันนึง
25จ้า โอน210 บาท
โลสาม
ครับ
170 บาท
ได้ได้ พ่อโอน210 บาท
ได้แล้วครับ เดี๋ยวยัง ไปซื้อผักก่อนเลย โอ้โลละ100โอ้โลละ95 บาท ปลาครับ เป็นโลละ130
อันนี้50 บาทใหญ่
ในบ้านโลละ100ครับ เบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งเรื่อยๆปลาจีที่ฟ้า
เอาเลยนี่แหละได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
มันนะเต้
ได้ยังแม่
ยิ้วเลยหนู20 บาทเองเลือกเลย
เออ
ขอบคุณครับ มัน20 บาทเลือกเลยนะเต้ เลยหนู
ฟักทอง
ใหญ่ใหญ่20 บาทเลือกเลย
อันนี้ต้มผสมอันนี้ต้มแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ได้แม่บอก บ่อยากบ่คือหอมดีอยู่ เอาบ่นี่สี่20 บาทเองเนี่ย ก็บ่รู้แล้วก็ซื้อรถนะ หวานเจี๊ยบว่าซั่นปะ เอาอันนี้นะครับ เอาอันไหน อันนี้ อันนี้ครับ ไป ไปพากินไป เมืองชุมแพโอ้หม่ำ หม่ำเมืองชุมแพก็เอา ไอ้หม่ำเมืองชุมแพก็มี นี่บ่25 บาท
อิหยังล่ะ
กล้วย
เอาเป็นถุงนั่นไปเลย
เนี่ย30 บาท35 บาทเอง
นั่นไปเลย
เอาอยู่บ่มีบ่ เอาไหมคันจะเอาก็เอา
เอาเป็นถุงเลยแม่
เบิดแล้วบ่เงินเหลือจักบาท
เหลือ40 บาท
อันนี้อีก อันนี้อีกร้อยหนึ่งเอา
อิหยังล่ะอีกโอ้ยหยังเลย
ได้ ไปไป คัน ได้เบิดได้ครบไป เลยเฮ็ดบ่
เฮ็ดนะเฮ็ดออกมาก็ได้
คนมันหลายคันมันได้ก็ คนหลายครับ
ครับผมขอบคุณครับ 120ครับ
ผักผลไม้ครับ
เอาบ่ ม่วงคุด
เอาบ่ กินบ่คันบ่กินกับบ่เป็นหยัง
เอา
เออ เราจะเลือกเอาจะละ
25
บักม่วงครับบักม่วง เอาจากโลล่ะ เอารถพ่อ
หน่วยสองโลก็ขายจ้าไม่หอดโลก็ไม่เป็นไร
จับเอารถ
จับเอาของ
เอาจากสี่ห้าหน่วย
แม่เอาถือไปนี่
ครับมันหลายครับ
ครับผม
หวานหวานตัวนี้หวาน
24
ไปพอละสามหน่วยกับพอละกินบ่เบิดดอก
153บวก
โอ้ขายดี เดี๋ยวพอเดี๋ยว
24
พอค้าขายดีพอ
153บวก24 177ร้อนด้วยไฟดับ
เอาไฟดับบ่ครับ
ครับ
โอ้มี
แต่ช่างยังมีไฟอยู่ 40 บาทจ้า
เอาจ่ายครับแม่
40 บาท
แม่ถือให้ อีพอถือซอย
ครับ
ไป
ทุเรียนที่ไหนนั่นมันถนนลูก มองยังไงเห็น
ไป
ก็บอกก็ได้มีหนาวเหมือนกัน
ไปมาถิด หรือจะเอาบ่พอเอาบ่ เอาบ่ ไปไป
ให้ค่ะโบก
พอ แม่ซื้อปลาทูก่อนแม่ แม่แม่ แม่ เอาแม่มานี่แม่เอาเงินมาอีกก่อนซื้อปลาทู เอาเงินจ่ายนะมีจักบาท60 บาท ครับ60ได้ละปูไปไหนล่ะ โอ้ ปลาไหล เออไปไป
นี่สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ไปไป
นี่ขอได้เลย
คนหลายที่
เจ้าของซื้ออหย่างแน่เครื่องเฮ็ดน่ะ
นั่นแหละมั้ยไม่ถึงไหนมา
ได้เบิดแล้ว
ย่างอยู่
ก็บ่ไปซื้อ
เดี๋ยวย่างออกไปละ
ไปทางไหน
ปะ
ไปทางไหนล่ะ
นี่ออกมาให้นี่อะไรปะ
นี่นะ
คนหลายคนหลาย
พริกเด้เจ้าของบักพริก
เออเอาจาก
พริกเบิดบ่แม่นบ่
ในนี้เอาพี่มา แต่เงินได้จักบาทจักร้อย
นี่หนึ่งมือออให้
ป้าไหวทันปะ
นี่เด้
มา ไม่ไปจ่ายเขาคน เฮ็ด
ไปของเฮ็ดลาบเป็ด
โอ้ย หุ่นเป็นเว้นหุ่นตัว
ซื้อหยังเนี่ย
เขาซื้อเราไอ้อันนี้เหลือ
ตีนไก่กระซ้าย หอม
อืม ซื้อไปไหม ฮะ เออใช่ ไป
หอมแดงเจ้าของ หอมแดง
หอมแดงเอาเท่าไหร่ดีครับ
มีแต่พวงเหรอคะ
มาตัดแล้วขีดละ12 บาท
ไอ้10 บาทขายไหมมันเยอะไหม
ขายครับ เอาอะไรครับ
เอา20ก็ได้ค่ะ20
เอาแค่นี้ครับไปแค่นี้แหละเดี๋ยว
เอาไหมข้าวโพด
ไม่เอาพอแล้ว
หลายอย่างเหรอเดี๋ยวค่อยซื้อไหมหนูไป